เจาะเกาะเรียบร้อยครับ แล้วก็โดด อ๋อ เวลาโดดเขา บินบินก็ยิงได้นะครับเฮ้ยทำไมทำไมเขาไปเร็วจัง อ๋อ ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในเซิร์ฟทดลองนะครับ ก็อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้เข้าครับ ก็เลยไม่ได้ทดทดลองเล่นหุ่น robot ที่กำลังจะเข้าในกิจกรรม ที่จะเข้าที่จะมาถึงในอีกไม่กี่วันนะครับ จะเป็น robot ที่มีล้อ เอ่อ มีขาที่เป็นล้อสองล้อนะครับ อ่า อันนั้นก็จะเป็น robot ใหม่ที่กำลังจะเข้า ส่วน robot อันนี้น่าจะเป็นกิจกรรมต่อไปก็น่าอีกสักเดือนครึ่งนะครับกว่าจะมา อันนี้ยังไม่มีสีสันเลยนะครับ อ่า จะมีเป็นโมเดลประมาณนี้นะครับ สีขาว ไม่รู้ว่าจะมีทักษะอะไรบ้างนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ลองเล่น แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาบรรทุกปืนหนักต้องสี่กระบอกนะครับ แล้วดูดิเคลื่อนที่ต้องหกสิบเนี่ย ในในเวล ที่เยอะแล้วนะครับ แล้วก็แต่เลือดจะน้อยไปหน่อย แค่แสนสองเองนะครับ ก็จะลองหยิบมาลองเล่นดูนะครับ พร้อมกับโดรนนะครับ โดรนก็จะมีเข้ามาใหม่อีกหนึ่งลำนะครับ ก็ยังไม่มีสีสันเหมือนกัน ก็ก็คงจะเป็นอีกเดือนครึ่งนะครับ ก็ปล่อยมาให้ทดลองเล่นกันก่อน แล้วก็จะเป็น robot นะครับ อันนี้จะเป็นหุ่นเหมือนเชลนะครับ เป็นเกาะรอบตัวเลย แต่เขาเดินช้านะครับ เดินแค่สี่สิบไมล์ต่อชั่วโมงเอง แล้วก็จะเพิ่มเลือดเหมือนจะเลือดเยอะนะครับ มีเกาะแล้วเหมือนจะโดดได้หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะครับ ในความสามารถพิเศษของเขา ก็จะลองเล่นดูนะครับ จะมี robot ใหม่กับไททันใหม่ ก็กิจกรรมนู้นเลยนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เข้าเลย ก็เดี๋ยวลองไปเล่นดูนะครับ ว่าจะเป็นไงบ้าง สดๆร้อนๆเลยนะครับสำหรับอาทิตย์นี้ มาครับ เข้ามาในเกมก็เข้ามาในเกมอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวผมลองตัวใหม่เลยนะครับ เฮ้ยเหมือนหายตัวได้เหรอ แต่เขาจะเดินความเร็วหกสิบก็น่าจะเดินเร็วอยู่นะครับ เดินโยงโยงมีคนหยิบมาเล่นเหมือนกันนะครับ มาหน้าตาเหมือนกันเลย เหมือนเขาหายตัวเหรอ เอาแล้ว อุ้ย เจ็บอยู่นี่ เจาะเกาะเหรอ เหมือนความสามารถเขานี่เหมือนเจาะเกาะ ตกไปแล้วหนึ่ง ตกน้ำเฉย เหมือนเหมือนเพิ่ม damage กับเจาะเกาะนะครับ เดี๋ยวผมลองดูดิ อุ้ยหายตัว เลือดน้อยก็เลยผมเอาเป็นระยะไกลนะครับ มีคนหยิบอะไรนะ โลกิมาเล่นด้วย ทีมหมดแล้วเพื่อนเอ้ย โลกิ ผมหาจังหวะยิงได้ละ อุ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ไปครับ โอ้มาเร็วมาก อันนี้ใครเนี่ย อ๋อ อันนี้จะเป็นไททันใหม่นะครับ มาแล้วไททันใหม่ เจาะเกาะเรียบร้อยครับ เพิ่ม damage ด้วย เดี๋ยวผมลองเอาไททันใหม่ลงดูครับ อ้าว ยังไม่มาเลย โอเค ยังชาร์จไม่เต็มครับ เหมือนเหมือนโดดเร็วนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นฝั่งนู้นเล่น แตกไปเรียบร้อยอ่าครับ ไททันเกาะ เจาะเกาะด้วยเหรอเอาเดินช้านะครับ แล้วก็โดด อ๋อ เวลาโดดเขาจะบินนะครับ ก็จะมีระยะเวลาสั้นๆ คิวไปครับ อืม แต่เดินช้ามาก ยันแม่ลงไป หนักเกาะครับเลยเดินช้าหน่อย double kill ครับ อุ้ย ทำไมวิ่งเร็วจัง มาแล้วครับ ถอยหลังก่อนครับ บิน บินก็ยิงได้นะครับ เฮ้ย ทำไม ทำไมเขาไปเร็วจัง อ๋อ เขาสามารถเร่ง speed ได้ โอเค ผมรู้แล้ว แต่กลางอากาศ เวลาบินขึ้นนะครับ แล้วเราก็กด speed ได้ ปื๊ด ก็สามารถบินได้เร็วขึ้นนะครับ ประมาณนี้เลย คิว เรียบร้อยครับ ฝั่งตรงข้ามหมดตัวแล้ว ก็ถือว่ามีเกาะนะครับ แล้วก็บินได้ ยิงได้ระยะไกล แล้วก็สามารถเคลื่อนที่เร็วได้ เข้าไปโจมตีแล้วก็เข้าไปยึดเสาได้นะครับ เดี๋ยวผมลองอีกสักหนึ่งเกมนะครับ มาครับ เดี๋ยวผมใช้ตัวนี้ลงบ้าง โรบอทตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่อยากได้นะครับ ใน ไอ ดี ผมก็ยังไม่มีเลยตัวนี้ สี่ขาบินได้นะครับ มีคนเอาโลกิมาเล่นด้วย เวลาบินเขาหายตัวเนี่ยผมว่ามันโอเคเลยแหละสำหรับตัวนี้นะ ผมชอบเลย ลงวาบ เลยครับถอยหลังมาหน่อย เพื่อนไม่มาเอาเสางั้นเราไปเอาเองครับ เก็บเสาไว้ก่อนนะครับ เดินออกมาเดินออกมา เดี๋ยวกลายเป็นหายตัวเข้าไปในจุด แล้วก็พอได้เสาเสร็จก็วาร์ปกลับไปจุดเดิมนะครับ นี่แน่มันดีตรงนี้แหละ แล้วเราก็บินยิงครับ ถอยหลังมานิดนึงนี่ แล้วก็หลบครับ มาแล้วมาแล้วบินมาแล้ว โลกิโลกิเอาเหรอ โลกิเอาเหรอ ลวงครับ ไปครับ ตอนนี้โดนยึดไปหมดแล้วเพื่อนหายไปไหนหมด ฝั่งผมเหมือนมีโลกิเมื่อกี้ไม่มีประโยชน์เลยไปไหนไปไหนไม่รู้ครับเนี่ย เสร็จ โดนล็อกขา เอาละไททันมาแล้ว ผมต้องเอาไททันลงแล้วละครับ คิวเรียบร้อยครับ นั่นแน่ แต่เดินช้าไปหน่อยตุ้มเตี้ยมไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวยึดจุดก่อน ไปเพื่อน มาแล้วมาแล้ว โอ้ก่อแตก ไททันสไลเยอร์ นี่แน่เพื่อนจัดการไปก่อนครับ เอาละโดนละโดนละ เรียบร้อย reload ก็สิบสี่วินะครับสำหรับไททันตัวนี้ก็โอเค แต่ว่าเขาก็จะค่อยๆไปนะครับ เจอยานแม่ลงแล้ว เจาะก็เอาไม่โดนครับ โดนด้านหลังละโดนด้านหลังละ ภารกิจเอาเสานะครับ ตอนนี้ตัวก็เสียเปรียบแล้วนะครับตอนนี้เหลืออยู่สาม ไททันใหม่เกาะหนาซะด้วย หลบก่อนครับ ตอนนี้เพื่อนหมดแล้วครับ เหลืออยู่สามต่อห้าครับตอนนี้ มีคนมีคนไล่ล่าอยู่ครับตอนนี้ เอาละเพื่อนจัดการหน่อย แพ้ไปครับเพราะว่ายึดจุดคืนไม่ทัน ก็สรุปโดยรวมนะครับหุ่น robot ใหม่นี่ ใช้ปืนหนักสี่กระบอกก็ถือว่าได้เปรียบเรื่องของการ โจมตีนะครับสำหรับเกมนี้ผมก็ ทำ damage ไปสองล้านนะครับได้ที่สามไป robot ใหม่ แต่เลือดน้อยไปหน่อยนะครับก็เวลา ได้มาเล่นก็ควรจะเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดด้วยโมดูลแล้วก็เพิ่ม เลือดจากพลขับก็จะช่วยได้นะครับ สำหรับไททันใหม่ หน้าตานี้เหมือนอันนี้เหมือนบิ๊กเชลนะครับเนี่ย ก็เดี๋ยวรอดูสีสันนะครับน่าจะสวยอยู่นะครับส่วนด้านหน้านี้จะมีเขี้ยวอยู่สองเขี้ยว เอาละโอเคอันนี้ก็ในเซิร์ฟทดลองนะครับก็เข้ามาลองเล่นก็เจอหุ่นใหม่พอดีนะครับไททันใหม่ แต่ว่าหุ่นใหม่ที่จะกำลังจะเข้าในกิจกรรมหน้านี้ยังไม่ได้ลองเล่นนะครับ ก็ตัวนั้นก็จะเป็นขาที่เป็นล้อสองล้อแล้วก็บรรทุกใช้ติดตั้งปืนหนักสองกระบอก จะเหมือนคล้ายๆโอโรจิแต่ว่า skill การทำงานติดตัวไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับโอเคครับผมก็สำหรับ อี พี นี้ก็เล่นในเซิร์ฟทดลองนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไป สวัสดีทุกคนนะครับ